คือโรงแรมอรุณศักดิ์ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำล้อม อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง และย้ายโรงเรียนจากหน้าคุ้มมาตั้งณที่ดินแห่งนี้ ครั้นถึงพุทธศักราช 2448
พลตรีมหาอำมาตย์โท เจ้าบุญวาทย์วงษ์มานิต นามเดิมว่าบุญทวงศ์ เข้ารับราชการในตำแหน่งพนักงานในกรมมหาดไทย ในปีพุทธศักราช 2428 ราชสัมพันธวงศ์นครลำปาง ในปีพุทธศักราช 2436 และเจ้าอุปราชเมืองลำปาง ตลอดระยะเวลาที่ครองนครลำปาง ท่านได้บำเพ็ญกรณียกิจที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์
น้อมเศียรไหว้สา น้อมจิตสักกา เทิดคุณานันท์
เราพร้อมจะสู้ให้สู้จะตายด้วยทางของเรา สร้างคุณงามความดี วิชา ติดตัวชั่วภายภาคหน้า จะกลับมาบูชาองค์ท่าน แม้วันชีพวาย